รอบสุดท้ายนะครับ ซึ่งกำลังทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ครับ ปีหน้า
ครับต้อนรับการแข่งขันไทยลีกสามปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับช้างตกมันทัพหลวงยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้เสือดำครับกาญจนบุรีซิตี้ ครับก่อนเกมจะเริ่มครับ
สามทับสองพันยี่สิบสี่ นะครับ
พวกเราครับทัพหลวงในฐานะเจ้าบ้านครับวันนี้เยือนกาญจนบุรีซิตี้ครับครับ
นี่ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอยู่ ทางด้านของทั้งสองทีมเลยครับวันนี้ทัพหลวงยูไนเต็ดนั้น กัปตันทีมเป็นโชคชัยเอี่ยมมงคลนะครับก็อาจจะได้กลับไปเล่นที่นครปฐมนะครับ คิกออฟครับเริ่มทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ กาญจนบุรีบอลสวนกลับเข้าเตอร์ให้แท็กครับพาเลี้ยงจี้เข้ามา จ่ายสายมาแต่ว่าไม่ผ่านครับยังมีตัวสุดท้ายครับตามมาสกัดไว้ได้ครับหน้าของทัพหลวงยูไนเต็ดนะครับ และแมตช์สุดท้ายที่จะเล่นสนามนี้นะครับ มาดูจังหวะนี้กันก่อนอ้าวสกัดโอ้โหเกือบไปครับกัปตันทีมโอ้จังหวะดีหลังมาดีว่าบอลมันเบานะครับโอ้ถ้าโดนแรงเนี่ยทิศทางมันตรงประตูแน่นอนนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับจังหวะโต้กลับแล้วบาดมาจังหวะนี้แล้วแต่ว่าบอลแรงครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ พุทธไสยทำชิงกันมาแล้วพุทธไสยมาจังหวะนี้โอ้โห ตามเข้ามายังสกัดไว้ได้ครับ กันใกล้ๆครับมีตามก็ไม่บีบแล้วแต่มาไล่เส้นข้างมายังทันด้วยนะครับบอลยังไม่ออกครับถึงเส้นหลังเปิดเข้ามาแต่ว่า สอดขึ้นมารับบอลได้ครับทางด้านผู้รักษาประตูครับณัฐนันท์ ออกบอลไว้ทันทีครับมาฝ่าที่ทางด้านของณรงค์ฤทธิ์แก้วมณีครับมาแม่นนะครับ โชคชัยตามเข้าไปกดดันยิงไกลครับก็บอลมันเบานะครับกาญจนบุรีแล้วเปิดวางยาวมาเลยครับ เก็บบอลเอาบอลลงพื้นได้กาญจนบุรีซิตี้พาเลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบโอ้ดักที่บอลได้แม่นนะครับอัตพร วางยาวมาครับเกี่ยวได้ครับทางด้านของกาญจนบุรีซิตี้โยกตัดมาตรงกลางครับ จ่ายตัดมาช่องนี้โอ้โหแปรไปจังหวะนี้แม่พยายามจะ คว้างเอาทัดบอลเหมือนพยายามไม่แน่ใจว่าจะเลือกเล่นทางหรือว่าจะพยายามจะปาดไปให้เพื่อนนะครับ มาดูจังหวะนี้ก็ฟรีคิกกัปตันทีม เปิดมาได้มงเช็ดมาแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับจังหวะได้ขึ้นเทคมงของกาญจนบุรีซิตี้ครับเอาบอลลงพื้นได้ทางด้านของพัวเนตรพัวเนตรโยกสับเข้าซ้ายปั่นโอ้โหยิงติดครับพัวเนตรอีกครั้งครับช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจนะครับพัวเนตร หมายที่แล้วเนี่ยทำแฮตทริกครับจังหวะนี้ วิ่งเข้ามาถึงในกรอบนะครับโยกหาจังหวะยิงอยู่จ่ายย้อนมาแต่ โอ้โหหลายจังหวะไปนิดนึงครับแล้ว โยกตากมายิงโอ้โหหลุดกรอบออกไปเองครับกาญจนบุรีซิตี้ครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับเรียกว่ายืนคุมตำแหน่งก็ได้ดีครับทางด้านของทัพหลวงครับทางของกาญจนบุรีซิตี้จ่ายตัดมาช่องนี้เปิดมาแย่เท้า พยายามจะโยกสับมาครับ เปิดคอร์สข้ามมาแล้วขึ้นเทคมงโอ้โหได้ขึ้นคนเดียวเลยครับแต่ว่า ดูว่าจะเป็นกัปตันทีมหรือว่าจะวิ่งหลอกกันแล้ววิ่งหลอกไหลมาครับจังหวะนี้ ยิงมาแต่ว่ายังติดนะครับแล้วไม่ทันเลยครับหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกถือว่าเป็นศูนย์ศูนย์ที่สนุกเลยครับ กลับมารับชมกันต่อครับอีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับแซงอ่างทองเลยครับจะเป็นยี่สิบเก้าเลยครับ มาดูจังหวะนี้ครับเปิดโอ้โหแล้วขึ้นเทคหมดคนเดียวเลยแต่ว่ายังไปตรงผู้รักษาประตูครับ นะครับออกขึ้นมาทางด้านของทัพหลวงยูไนเต็ดทำชิ่งกันมาแล้วไปแล้วครับแซงไวกว่าครับเลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบกึ่งยิงกึ่งผ่านมาโอ้โหจังหวะนี้เข้าช้าแต่ว่า บอลน้ำหนักมันไม่เป็นใจนะครับ สองคนครับ โอ้โหเปิดมาเข้ามาในกรอบขึ้นมงแต่ว่าบอลยังอยู่ตรงนั้นนะครับยังเคลียร์มาศิวาดักได้ครับแต่ว่าแถวสอง หนุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหยังขึ้นเทคได้ก่อนครับทางด้านโชคชัย แล้วมาจังหวะนี้โอ้โหต้องเคลียร์ออกมาก่อนเลยครับโอ้โหเป็นจังหวะที่กดดันของกาญจนบุรีซิตี้ครับ ศิวา โอ้โหยิงมาจังหวะนี้ขออภัยครับเป็นทางด้านของ ธีรวัฒน์นะครับผาอยู่ที่บอลครับ โอ้โหยิงจังหวะนี้ทีมในไทยลีกนั้นมากมายครับ พานุวัฒน์ครับจะได้เปิดเข้าไปลุ้นครับเปิดคงคงมาขึ้นเทคมงโอ้โหบอลหลุดเสาออกไปฉลับด้วยนะครับทัดผู้สินให้เป็นบอลเตะมุมธงครับใส่ครับพยายามจะให้เพื่อนนั้นขยับครับแล้วเล่นใกล้ๆครับแล้วหลายคืนมาพุทธไซ ยิงมาแต่ยังติดนะครับครับ แล้วปั่นมาโอ้โหเรียกว่าเข้ากรอบด้วยนะครับแต่ว่ายืนดักไว้หน้าเสาตูเข้ามือเสาตูเปิดเตะเปิดเกมขึ้นมาเลยครับ ทำชิงกับสีวาสีวาถึงมาในกรอบจ่ายพลิกมาจังหวะนี้หาจังหวะยิงโอ้โหแน่นครับพาวนกลับมาใหม่ครับทำชิงครับสีวา ว้าวครับ จังหวะนี้ ฟรีคิกได้ลุ้นเลยครับของทัพหลวงครับดูครับจังหวะนี้ของทัพหลวงครับ โอ้โหปั่นโค้งมาเสาตูยังพุ่งปัดไว้ได้ครับ โอ้โหเรียกว่าดีทั้งคนยิงและดีทั้งคนเซฟครับภูลศักดิ์ครับจังหวะที่ปั่นในจังหวะนี้ครับ เปิดขึ้นมาหืสอดขึ้นมาหม่งเสาแรกครับบอลหลุดกรอบออกไปครับถือว่าเด่นเลยครับในเกมรับมาอีกครั้งครับบัวเนตรเลี้ยวจี้แล้วลองยิงโอ้โหชนคานครับบอลพุ่งมาแล้ว บัวเนตรทองคุยครับ โอ้โหยิงไกลบอลพุ่งชนคานครับบอลได้ก่อนครับพาจี้ขึ้นมาครับทางด้านของกาญจนบุรีซิตี้ บอลเลี้ยงพาจี้เข้ามาในกรอบแล้วเปิดมาได้ขึ้นมงย้อนกลับมาครับ ยังสกัดโอ้โหโชคชัยวันนี้เนี่ยทุ่มของทัพหลวงครับ ทุ่มยัดเข้ามาในกรอบเลยครับขึ้นเทคมงได้ก่อนแล้วแต่คืนมาตรงกลางครับซีวาหักข้อยิงมาจังหวะนี้แต่ว่าบอลมันข้ามคานไปนะครับ ภูวเนศภูวเนศพาพลิกหลบมาครับเอาแล้ว ยังไงครับผู้สินให้เป็น ฟรีคิกครับ ผู้สินบอกว่ามีให้สัญญาณว่ามีมือไปดึงนะครับ มุมนี้ก็จะปัดด้วยขวาโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้บอลมัน บอลมันไม่โค้งครับสำคัญเลยครับจังหวะนี้ของทั้งสองทีม เปิดมามงโอ้โห จังหวะนี้ขึ้นเทคมง ทางด้านของโจชัวครับแล้วมงหลุดกรอบไปก็ผู้สินเป่าลูกหมดเวลาเลยครับสนุกแล้วเป็นศูนย์ศูนย์ที่ถือว่าสนุกเลยครับ
ครับจบเกมการแข่งขันครับสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดเราครับเสมอกับ
ก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มเลยครับ
สโมสรกาญจนบุรีซิตี้